วันนี้เป็นวัน cheat day ของเราเองรูปหน้าของคนที่ลดน้ำหนักมา
อันนี้คือ
6 วันเต็มอยากกินของหวานเลย
จะมีความอยาก
เป็นอันดับแรกก็ไม่ได้กินนะ
ปกติ
จริงเหรอ มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลย
ใบ้ให้ว่าร้านอยู่ชั้นใต้ดินเดอะมอลล์โคราช
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่น้ำข้นครักอร่อยมากต้องกินชามเล็กจะรู้สึกมีความเข้มข้นอวยยศให้กับเกี๊ยวร้านนี้เลยเกี๊ยวที่มีความหนากว่าเกี๊ยวปกติทั่วไปเกี๊ยวหนาจริงๆนะอร่อยแบบจุใจมากที่กินอยู่ก็คือไม่ได้ปรุงเลยนะยัง
ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เรา คน เป็น เกี๊ยว มันกรอบ อันนี้ เราก็
keep เส้นหมี่ขาวอยู่ปกติก็จะกินเส้นแต่ใดๆก็คือหลังๆเหมือนจะติดเส้นหมี่ขาวเลยไปเราจะไปกินอะไรดีนะ
บะหมี่เหลือง ต่อ
มันก็ต้องเป็นของหวานแหละเพราะกินของคาวแล้วมันก็ต้องเป็นของหวานแล้วก็เป็นเบเกอรี่ที่มีไส้ครีมนมฟูๆเด้งๆแบบนี้ครัวซองครีมนมแล้วก็
มา เห็นไหม เป็นนี้
top ด้วยอัลมอนด์แบบกรอบๆอร่อยมาก
เรา
กินของหวานของคาวแล้วก็ตามด้วยของหวานอีก หลังจากนั้นเราก็ต้องกินไข่มุกนั่นเองไม่จบเพียงเท่านี้
กิน ยัง
เรามาที่ตลาดเซฟวัน ตลาดเซฟวันก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือกุ้ยช่ายทอดร้านนี้ซื้อกลับบ้านอีก
อันนี้นั่งกินตรงนี้ใช่ไหม
3 กล่อง 3